อ่ะตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ หนาวหนาวหนาว มีคนหาว่าผมกางเต็นท์ไม่เป็นด้วยนะ โอ้โห โถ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 มันจะยากอะไรกับกางเต็นท์ใช่ปะ เอาง่ายๆอ่ะ เต็นท์คนอื่นเขากางเสร็จแล้วเขาหลับกันหมดแล้ว เราเพิ่งเสร็จอ่ะเอาแค่นั้นอ่ะยังไงก็เสร็จ <laughs> สวยมากเลยนะครับพระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน ฟ้าใกล้จะระเบิด สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กันที่ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ ซึ่งอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนี้ ทุกคนก็คงจะรู้จะทราบเนาะว่าเขามี ไฮไลท์จุดเด่นที่การชมทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า วันนี้ตั้งใจจะมากางเต็นท์เพื่อจะเก็บบรรยากาศ ช่วงเย็นและช่วงเช้านะครับคือเป็นคนชอบแนว adventure แนวผจญภัย แต่ไม่ค่อยมีเวลา ที่จะมากางเต็นท์แบบนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามากางเต็นท์กัน เสร็จแล้วแล้วก็ จะไปเก็บบรรยากาศรอบๆยามเย็นนะครับเนาะแล้วพรุ่งนี้เช้า เราจะไปชมทะเลหมอกด้วยกันคือสอบถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าช่วงนี้ ลุ้นยากหน่อยนะทะเลหมอกเพราะมันช่วงปลายหนาวแล้ว แต่พรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นด้วยกันเดี๋ยวตอนนี้กางเต็นท์ก่อนนะครับ อ่าตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้ว ตอนนี้เวลาเกือบจะห้าโมงเย็นแล้วนะครับ เต็นท์ผมก็ไม่ได้ไฮโซโก้หรูอะไรนะครับก็เต็นท์ธรรมดาธรรมดานี่แหละ อ่าไม่ได้อลังการอะไรซื้อมาหลายปีละ แต่ใช้งานจริงๆไม่ถึงสิบครั้งมั้ง <laughs> ที่ห้วยน้ำดังเนี่ยนะครับเขามีโซนกางเต็นท์หลายโซนมากเลย ตอนแรกผมมาที่นี่ถึงที่นี่บ่ายโมง ที่แรกว่าจะไป กางเต็นท์ที่โซนสี่แต่ไม่มีใครเนาะ ผมก็เลยเลือกมาที่โซนหนึ่ง ตอนแรกมีเต็นท์ อยู่เต็นท์เดียวครับ เต็นท์สีขาวนู่นไกลๆนู่นนะครับนู่นนู่น ต้นสีขาวไกลๆนู่นนะครับ มีสองเต็นท์ กับผมแล้วตอนนี้มี โอ้จะสิบเต็นท์แล้วครับ ใจชื้นขึ้นมาหน่อย คืนนี้ไม่เหงาแล้ว <laughs> มีคนหาว่าผมกางเต็นท์ไม่เป็นด้วยนะอ่ากลัวจะแบบว่าจ้างคนอื่นกางแล้วก็ใช้คลิปตัดเตา โอ้โห โถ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 มันจะยากอะไรกับกางเต็นท์ใช่ปะ เอาง่ายๆอ่ะ เต็นท์คนอื่นเขากางเสร็จแล้วเขาหลับกันหมดแล้ว เราเพิ่งเสร็จอ่ะเอาแค่นั้นอ่ะยังไงก็เสร็จ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศยามเย็นกันเนาะ ดูว่าอาทิตย์ ตกดินจะเป็นยังไงที่ห้วยน้ำดังแล้วก็พรุ่งนี้เช้า เราก็จะมาเก็บบรรยากาศ ถ้าถ้าโชคช่วยเนาะเราก็จะได้เห็นทะเลหมอก แต่พระอาทิตย์ขึ้นได้เห็นแน่นอนพรุ่งนี้เช้าเนาะเราจะเก็บบรรยากาศยามเช้ากัน เพราะว่าตอนตอนที่ผมมามันเป็นไอ ปลายฤดูหนาวแล้วเนาะคือเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า ต้องลุ้นเอาอะทะเลหมอก โอเคครับห้วยน้ำดังเนี่ย คือเขาจะมีไอ้บ้านพัก ไอ้ในโครงการอุทยานให้พักเนาะหรือว่าใครมี ความประสงค์ที่จะ นอนเต็นท์พักเต็นท์เขาก็มีบริการให้ตามอัตราราคานี้นะครับ หรือว่าใครจะเอาเต็นท์มาเองก็ได้ คิดคนละสามสิบบาท ส่วนกางเต็นท์ก็มีให้เลือกมากมายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ห้วยน้ำดังเนี่ยนะครับ คือ จะมีลมที่แรงมากครับ ยิ่งกลางคืนนะครับ ถ้านอนแนวป่าสนอย่างนี้โอ้โหลมแรงมากเสียงลม แต่ก็ได้บรรยากาศไปอีกอย่างนะครับ เป็นบรรยากาศยามเย็นเนาะใกล้พระอาทิตย์ตกดินที่ห้วยน้ำดัง คือปกติโซนตรงนี้ ตอนเย็นผู้คนจะเยอะนะครับเนาะ แต่รู้สึกว่าคนน่าจะไปอยู่ไอ้ ตรงลานกิ่วลมข้างหน้านะครับวิวบรรยากาศ เยี่ยมยอดมากเลยครับคุณผู้ชม ห้วยน้ำดังนะครับนี่ขนาดไม่ใช่หน้าหนาวนะครับเป็นปลายฤดูหนาวแล้วนะครับเนี่ย เงียบมากๆเลยบรรยากาศสุดยอดครับ สวยมากเลยนะครับพระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน ฟ้าใกล้จะระเบิด ลมแรงมากเลยครับขอบอก ลมแรงมากเลยครับคุณผู้ชมหนาวด้วย แต่บรรยากาศตอนเย็นนี้บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดครับ เยี่ยมยอดจริงๆเลย จริงๆผมชอบบรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะครับเนี่ยเมื่อเช้าผมจะมากางบริเวณนี้เขาโซนสี่โซนห้าอะไรแต่ผมมาตอนนั้นไม่มีคนเลยจริงๆครับ ผมมาตอนนั้นไม่มีคนเลยจริงๆ แต่ตอนนี้ดูดิคนเต็มเลย คือผมมาก่อนนะครับผมมาถึงนี่ประมาณบ่าย ผมก็เลยต้องไปกางที่โซนหนึ่ง บริเวณนี้มันจะเป็นบริเวณที่เปิดโล่งนะครับเนาะ รับลมสุดๆแล้วครับ แต่โซนที่ผมอยู่เป็นโซนหนึ่งนั้น อาจะเป็นแนวป่าสนนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้เรามาเก็บบรรยากาศยามเช้า เพื่อรอชมพระอาทิตย์ขึ้น เรามาลุ้นว่าทะเลหมอกจะมีหรือเปล่าเนาะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ อืม พอดีจังหวะขึ้นมา มีเมฆบังด้วยเนาะ ยามเช้านี่อากาศก็หนาวนะครับ แต่เราคงหมดสิทธิ์เห็นทะเลหมอกนะครับเนาะ ไม่เป็นไรเอาไว้เที่ยวหน้าถ้ามีโอกาสจะได้มาแก้ตัวใหม่นะครับคือมันเป็นช่วงปลายหนาวเนาะ เจ้าหน้าที่โครงการก็บอกแล้วว่าลุ้นยากดูทะเลหมอกนะครับ เดี๋ยวเราเก็บภาพไอ้พระอาทิตย์ขึ้นไปพลางๆก่อนนะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้านี่บอกได้เลยว่า เยี่ยมยอดมากๆเลยครับ ถ้าใครชื่นชอบ ในความเป็นธรรมชาตินะครับ อากาศไม่หนาวเกินไป ห้วยน้ำดังนี้เขาถึงจะไม่ใช่หน้าหนาวก็ อากาศเขาก็เป็นแบบนี้ครับ อากาศเย็น กลางคืนก็ มีลม เป็นไงบ้างครับ เสียดายเนาะเราไม่มี โอกาสได้เจอทะเลหมอกห้วยน้ำดังที่ เขามีชื่อเสียงในเรื่องไอ้ ทะเลหมอกนะครับ เอาไว้ โอกาสหน้า คงจะเป็นหน้าหนาวปีหน้าแล้วมั้งเนาะ หรือไม่ก็ช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าโชคดีโชคจังหวะ หลังฝนก็จะมีหมอก แต่โดยโดยโดยธรรมชาติแล้วหมอกจริงๆหมอกธรรมชาติก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะที่สวยนะครับ หากใครชื่นชอบในการท่องเที่ยวในบรรยากาศ ที่เงียบสงบแล้ว อากาศที่ เป็นธรรมชาติอากาศที่ เยี่ยมยอดมากๆแบบนี้ก็เชิญชวนนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวเรามีหลากหลายรูปแบบ เที่ยวให้ทั่วไปให้ถึง เท่าที่ใจและกำลังทรัพย์ของเราไป ไหวนะครับเนาะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากติดตามทริปต่อๆไปว่าเราจะไปเจอกันที่ไหนจะนำเสนอสิ่งดีๆมาให้กับคุณผู้ชมได้รับชม ขอบคุณมากครับ